สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นโชคนิรันดร์ ดาบรันสารคามพบกับทางด้านหยกนที จากที่อุบล คู่ที่สองจะเป็นยอดทองไทยไฟเตอร์มวยไทยพบกับทางด้านโล่ทองกรวยในเมืองยิม คู่ที่สามครับปืนกลสจตงประจินวันนี้ตอบหนักปอนหนึ่งให้กับทางด้าน เพชรธรรมราชศักดิ์ถวิล และคู่เอกของรายการวันนี้นะครับเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราช วันนี้แก้มืออีกครั้งนะครับพบกับคู่ปรับเก่าซึ่งเคยชนะมาคือ แอดเทวดาต่อสุรัตน์ครับ นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทเลยนะครับคู่แรกนั้นโชคนิรันดร์กับทางด้านหยกนที โชคนิรันดร์เป็นต่อ สิบเอ็ด แปด จะไหลไปสามสองแล้วนะครับ ยอดทองไทยกับโล่ทองยอดทองไทยเป็นต่อห้าสี่ ปืนกลกับเพชรธรรมราชปืนกลเป็นต่อเจ็ดสี่ เพชรบึงกาฬแอดเทวดานะครับแอดเทวดาเป็นต่อสิบเก้านี่คือราคาเรทมวย วันนี้นะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นโชคนิรันดร์ดาบรันสารคามตัวนี้ต่อยหนักแรง เตะขาต่อยหมัดรุนแรงมากเข่าในแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรงกระดูกดี หนักแรงทุกลูกนะครับวันนี้เจอประโยคนาที จากที่กุบลตัวนี้ก็เข่าในแข็งแกร่ง ประเภทนอกได้ในดีหลากหลายครับ แต่ผมมองว่ากระดูกของโชคนิรันดร์ดีกว่า การผ่านมวยดีความแข็งแกร่งดีฟอร์มสดวันนี้เปิดหัวมาลุ้นได้ถึงนับนอก เป็นทีเด็ดในรายการครับโชคนิรันดร์ ดาบรันสารคาม คู่ที่สองกับยอดทองไทยไฟเตอร์มวยไทยพบกับทางด้าน โล่ทอง กรวยในเมืองยิม ยอดทองไทยวันนี้ กระดูก เป็นรองนิดๆเข่าในแข็งแกร่งความมั่นคงดี ส่วนโล่ทองนี่ฝีมือดีหลากหลายรวดเร็วแต่ว่าความมั่นคงเป็นรอง ต้นๆนี่กินโล่ทองยากแน่ เพราะว่าโล่ทองประเภทสู้จริงร้ายมากฝีมือดี ยอดทองไทยจะชนะได้คือพลิกปลายปลาย เรทเปิดมาทางด้านยอดทองไทยเป็นต่อห้าสี่ รอให้ราคาเบียดนะครับรอให้ราคาเบียด เพราะว่าต้นต้นนี่กินโล่ทองยากมาก ราคาเบียดแล้วค่อยเข้ายอดทองไทยวันนี้ ความหนักแรงความมั่นคงดีกว่าน่าเสือดี น่าจะเบียดเข้าป้ายท้ายๆนะครับ มาดูคู่ที่สามครับปืนกลสจตงประจีน ซ้อมทีมงานผู้จัดซ้อมเป็นยินดีวันนี้ต่อปอนหนึ่งรู้ตัวประมาณ สิบกว่าวัน ก็กำลังพอดีนะครับสิบกว่าวันเนี่ย วันนี้ต่อปอนหนึ่ง ต้นต้นเนี่ยรวดเร็วกว่าเพราะว่าเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลนี่หนักแรง ได้เปรียบน้ำหนักแต่ว่าช้าช้ามาก วันนี้ระหว่างมวยฝีมือรวดเร็วฉลาดน่าเสือดีกับมวยหนักแรงได้ใหญ่ ต้นๆเนี่ยไปก่อนแน่นอนสำหรับปืนกล แต่ว่าปลายๆครับ เอาตัวรอดได้ให้มันครบห้ายก เอาตัวรอดได้ให้ตลอด ราคาเรทไหลต่อแน่นอนลงทุนรองนะครับ รองมาที่เพชรธรรมราชลงทุนน้อยได้เยอะ มีโอกาสพลิกต่อยหมัดโป้งป้างหมัดเดียวจอด เทขาต่อยหมัดลุ้นนับน็อกได้เช่นเดียวกัน ลงทุนน้อยได้เยอะ มีโอกาสพลิกมาเป็นต่อค่อนข้างสูงและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย คู่นี้ลงทุนรองเป็นทีเด็ดในรายการครับ เพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลต้นต้นต้องทำใจ ปลายปลายเทขาต่อยหมัดลุ้นนับน็อกได้ คู่เอกรายการวันนี้ครับเพชรบึงกาฬเวียนกีฬาโคราชเจอกับคู่ปรับเก่าแอดเทวดาทอสุรัตน์ เพชรบึงกาฬนี่ไฟนี้กลับมาซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาโคราช ไม่ได้ซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์เหมือนเดิมแล้วนะครับไม่ได้ซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าแม่ไทรทอง ไฟนี้กลับมาซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาโคราชเช่นเดิม ทีนี้ใกล้เคียงกัน แต่ว่ากระดูกการผ่านมวยอยู่ที่แอดเทวดาและเคยชนะมา แต่ว่าแอดเทวดาเนี่ยเป็นมวยที่ไว้ใจยาก บางวันสู้สู้ดีดีใจหาย บางวันร้ายไม่เอาอะไรเลย วันนี้เรทเปิดมาให้เป็นต่อทางด้านเพชรบึงกาฬสิบเก้า น่าลงทุนรองครับ แพ้ชนะสบายใจ และมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อ มีโอกาสพลิกไปพลิกมาและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย ผมให้วิธีเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชวันนี้น่ารองครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่โชคนิรันดร์ดาบสันสารคามเทขาต่อยหมัดรุนแรงกระดูกดีกว่ามั่นคงกว่า ฟอร์มสดน่าติดตามครับ คู่ที่สองรอให้ราคาเบียดค่อยเข้าไปที่ยอดทองไทไฟเตอร์มวยไทยวันนี้กระดูกเป็นรองแต่มั่นคงกว่า น่าติดตามรอเบียดผ่านท้ายๆ คู่ที่สามครับต้นต้นต้องทำใจ ปลายปลายเทขาต่อยหมัดรุนแรง ช้าแต่ว่าหนักแน่นลุ้นพลิกได้ลงทุนน้อยได้เยอะ รองไปที่เพชรธรรมราชศักดิ์ถวิล และคู่เอกรายการวันนี้นะครับเพชรบึงกาฬเรียนกีฬาโคราชเมื่อเช้าดูเนื้อตัวดีน้ำหนักมาดีด้วย คู่ชกอันตรายไว้ใจยากรองไปที่เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชพลิกมาเป็นต่อค่อยตัวบางทุนเอา และมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยผมชอบไปที่เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ